คืนนี้มีเรื่องเล่า
อาถรรพ์บ้านเลี้ยงผี จังหวัดกาญจนบุรี เรื่องของอาถรรพ์เร้นลับเกี่ยวกับโลกวิญญาณ ยังคงแทรกตัวอยู่ท่ามกลางความมืดมิดไม่วายเว้น คนไทยมีความเชื่อในเรื่องทำนองนี้มาเนิ่นนานแล้ว แม้ในยุคปัจจุบันก็ยังมีปรากฏเหตุการณ์เหนือคำอธิบายอยู่เสมอ โดยหลายครั้งอาจถูกหยิบยกมาเป็นข่าวทางหน้าหนังสือพิมพ์จนเป็นที่เกรียวกราว ซึ่งเมื่อปรากฏข่าวคราวในลักษณะเช่นนี้ออกมาแต่ละที ก็มักจะได้รับกระแสวิพากษ์วิจารณ์เป็นวงกว้างทุกครั้งไป ที่เป็นเช่นนี้ก็เพราะสังคมไทยส่วนใหญ่ยังมีความเชื่อว่า เรื่องราวอันเกี่ยวเนื่องกับภูตผีวิญญาณนั้นเป็นสิ่งที่ท้าทายต่อการพิสูจน์ และตราบใดก็ตามที่วิทยาศาสตร์ยังไม่อาจหาข้อสรุปได้อย่างชัดเจน ตราบนั้นตำนานอาถรรพ์ต่างๆ ก็ยังคงอยู่ในความเคลือบแคลงของคนทั่วไปไม่รู้จบสิ้น จริงๆ แล้วเรื่องในทำนองนี้ก็เคยมีมาก่อนหลายต่อหลายครั้ง และในขณะเดียวกัน ทุกวันนี้ก็ยังคงมีเรื่องประหลาดเหล่านี้ปรากฏอยู่ตามท้องถิ่นต่างๆ แต่ไม่ได้เป็นข่าว อย่างเช่นที่บ้านร้างหลังหนึ่งในจังหวัดกาญจนบุรี เขตอำเภอบ่อพลอย ซึ่งจะขอนำมาเสนอต่อไปนี้ บ้านร้างหลังที่ว่านี้ตั้งอยู่ลึกเข้าไปในหมู่บ้านเล็กๆ แห่งหนึ่ง ซึ่งชาวบ้านส่วนใหญ่ประกอบอาชีพปลูกอ้อยน้ำตาลขาย และเมื่อไม่นานมานี้ผู้เขียนได้เดินทางไปพบกับสถานที่ดังกล่าว เมื่อได้รับการเล่าขานยืนยันจากผู้รู้ในพื้นที่อีกหลายท่าน จึงเห็นว่าเรื่องราวเหล่านี้ควรนำมาเล่าสู่กันฟัง ในเชิงอาถรรพ์เร้นลับอันเกี่ยวเนื่องกับพลังวิญญาณ ความจริงแล้วจะเรียกกันว่าบ้านร้างเสียทีเดียวก็ไม่เชิง เพราะทุกวันนี้เจ้าของบ้านยังคงให้การดูแลรักษาอยู่ แต่ถ้าจะเรียกว่าบ้านอาถรรพ์ก็คงจะไม่ผิด เพราะถ้าจะวัดระดับความเฮี้ยนของบ้านหลังนี้แล้ว ต้องยกให้อยู่ในอันดับต้นๆได้เลยทีเดียว จากประวัติความเป็นมาที่ไม่ธรรมดา ทำให้ผู้คนในตระกูลซึ่งเคยอาศัยในบ้านหลังดังกล่าวมาตั้งแต่อดีตอยู่ในบ้านหลังนี้กันไม่ได้ หลังจากหัวหน้าครอบครัวต้องมีอันเป็นไป โดยลูกหลานแต่ละคนจะต้องแยกย้ายออกมาสร้างเรือนอยู่รอบๆ แต่ขณะเดียวกันก็ยังคงต้องดูแลปัดกวาดเช็ดถูบ้านให้อยู่ในสภาพสะอาดสะอ้านตลอดเวลา ทั้งที่ไม่มีใครกล้าเข้าไปอยู่อาศัย ที่แปลกกว่านั้นก็คือ ทุกๆปีในวันสงกรานต์เหล่าลูกหลานจะต้องนำอาหารคาวหวานเข้าไปเซ่นไหว้เป็นประจำ พฤติกรรมแปลกประหลาดดังกล่าวถูกกระทำต่อเนื่องกันมาเป็นเวลายาวนาน เมื่อเข้าไปสอบถามพูดคุยกับบรรดาพี่น้องผู้มีฐานะเป็นเจ้าของบ้านผีดุหลังนี้หลายท่าน ก็พอจับใจความได้ว่า ที่เป็นเช่นนี้ก็เพราะเมื่อหลายสิบปีก่อน ตั้งแต่สมัยที่พวกเขายังเป็นเด็กๆ ผู้เป็นพ่อของพวกเขาได้นำเอาผีเข้ามาเลี้ยง ผีที่ว่านี้เรียกกันว่าผีหมอน ตำนานอาถรรพ์บ้านผีหมอน เริ่มต้นขึ้นเมื่อสมัยที่ผู้นำครอบครัวได้เข้ามาบุกเบิกถากถางพื้นที่ทำมาหากินบริเวณนี้ และเคยเห็นคนกะเหรี่ยงที่อาศัยอยู่ทางอำเภอสังขละบุรี เขาเลี้ยงผีบูชาผีแล้วชีวิตความเป็นอยู่ดีขึ้น คนในบ้านไม่เจ็บป่วย อีกทั้งยังมีฐานะร่ำรวยจากการทำไร่ หาของป่าขาย จึงสนใจอยากจะเลี้ยงผีกับเขาบ้าง ผีหมอน ตามความเชื่อของชาวกะเหรี่ยงโบราณ หมายถึงผีชนิดหนึ่งซึ่งนิยมเลี้ยงกัน เพราะจะทำให้ได้รับการปกป้องคุ้มครองจากภยันตรายทั้งปวง อีกทั้งยังเชื่อว่าการเลี้ยงผีหมอนจะช่วยดลบันดาลให้ชีวิตความเป็นอยู่ของผู้เลี้ยงสุขสบายขึ้น สำหรับผีหมอนในบ้านร้างที่อำเภอบ่อพลอย จังหวัดกาญจนบุรี ถูกเก็บไว้ในหีบไม้เก่าๆ ซึ่งถูกปิดตายและจะมีตะกร้าสานใบหนึ่ง ปูผ้าขาวไว้สำหรับวางหัวเต่าแห้งๆ ตั้งไว้บนหิ้งบูชาที่ได้สร้างต่อเติมขึ้นในบ้าน ในระยะแรกๆที่พ่อหรือหัวหน้าครอบครัวของพวกเขานำสิ่งที่ว่านี้เข้ามาในบ้าน ท่านก็นำอาหารคาวหวานไหว้ผีอยู่เสมอมิได้ขาด แต่พอมาระยะหลังเมื่อโรคชรารุมเร้าทำให้ผู้เป็นแม่ของครอบครัวนี้เสียชีวิตไปก่อน จากนั้นผู้เป็นพ่อก็ตามไปอย่างสงบ โดยปล่อยให้ลูกๆอยู่อาศัยในบ้านกันไปตามประสาพี่ๆน้องๆ เพียงไม่นานหลังจากผู้เป็นพ่อเสียชีวิตไปแล้ว บ้านหลังนี้ก็เกิดอาถรรพ์ขึ้นตามมาตลอด โดยมักจะมีเสียงคล้ายคนวิ่งเล่นไปมาบนหลังคาสังกะสีอย่างสนุกสนาน หรือบางทีก็มีคล้ายหินก้อนใหญ่ตกมากระทบหลังคาทำให้ทุกคนในบ้านตื่นกลัว โดยเฉพาะทุกวันพระจะมีเสียงคนเคาะไม้ฝาบ้านดังขึ้นเป็นระยะระยะ เคาะวนไปจนรอบบ้านแล้วจึงหยุด อีกทั้งเสาบ้านที่ไม่เคยตกน้ำมันก็มีน้ำมันไหลเยิ้มออกมาจนถึงทุกวันนี้ สร้างความหวาดผวาให้กับบรรดาลูกๆที่ยังคงอยู่อาศัยภายในบ้านเป็นอย่างยิ่ง สมัยนั้นบริเวณนี้ยังแวดล้อมไปด้วยป่าไม้ และในหมู่บ้านยังมีคนเข้ามาจับจองพื้นที่ทำไร่ไม่กี่หลังคาเรือน บ้านหลังนี้จึงถือได้ว่าใหญ่โตที่สุด ไม่เฉพาะญาติพี่น้องเท่านั้น แต่ใครที่ผ่านไปมาก็มักจะมาขอพักอาศัย และทุกๆรายไปจะต้องถูกสิ่งที่มองไม่เห็นตัวลากขา ลากแขน หรืออุ้มออกไปนอนตากน้ำค้างอยู่นอกบ้าน ต่อมาอยู่ดีๆ พี่ชายคนโตซึ่งเป็นหัวเรี่ยวหัวแรงใหญ่ในบ้านก็กลับกลายเป็นคนวิกลจริต เสียสติพูดจาอะไรไม่รู้เรื่องไปเสียเฉยๆ โดยไม่มีสาเหตุ และไม่นานหลังจากนั้น น้องสาวคนเล็กในครอบครัวก็มาถูกสามีใช้ปืนยิงสมองกระจายตายคาบ้าน ต่างคนก็ต่างถูกผีหลอกหลอนจนขวัญผวา สิ่งนี้เองที่เป็นสัญญาณร้ายครั้งล่าสุด จากนั้นทุกคนในบ้านต่างพากันแยกเรือนออกมา ทำให้บ้านซึ่งครั้งหนึ่งเคยอยู่กันอย่างอบอุ่น กลับกลายเป็นบ้านร้างไร้ผู้อยู่อาศัย จนกระทั่งต่อมาก็กลายมาเป็นสถานที่เก็บกระดูกของบรรดาญาติพี่น้องที่ล่วงลับไปโดยปริยาย รูปภาพอดีตของผู้คนที่ล่วงลับไปแล้วเหล่านั้น ถูกนำมาห้อยแขวนเรียงรายไว้ตามฝาบ้านเป็นแนวยาว ทำให้ดูคล้ายกับว่าสถานที่แห่งนี้คือสุสานของวงตระกูล พฤติกรรมการบูชาผีของหัวหน้าครอบครัวผู้ล่วงลับคงไม่ใช่เรื่องแปลก หากการบูชานั้นเป็นการกระทำเพื่อบูชาผีบรรพบุรุษ ผีพ่อแม่ ปู่ย่าตายาย ที่เรียกกันว่าผีเรือน ซึ่งเป็นความเชื่อที่มีมาตั้งแต่โบราณกาล จนกลายเป็นประเพณีตกทอดมาถึงปัจจุบัน แต่กลับบูชาผีหมอน ซึ่งจะว่าไปแล้วผีชนิดนี้เป็นผีที่อยู่นอกเหนือจากผีบรรพบุรุษ แต่กลับมีอิทธิพลและมีอภิสิทธิ์มากพอๆกับผีปู่ย่าตายายในบ้านหลังนี้ เพราะเมื่อถึงงานบุญสำคัญสำคัญของทุกๆปี เหล่าลูกหลานก็ต้องเตรียมสำรับอาหารอย่างดีไว้ต่างหากอีกชุดหนึ่ง เพื่อไหว้ผีชนิดนี้ไปพร้อมๆกับการบูชาบรรพบุรุษ โดยไม่มีลูกหลานรุ่นไหนกล้าที่จะนำผีหมอนออกไปให้พ้นจากชายคาบ้าน ถึงแม้ว่ามันจะเป็นสิ่งที่ชวนให้ทุกคนขนหัวลุกกับฝันร้ายในอดีตก็ตาม ไม่ว่าเวลาจะผ่านไปแล้วสักกี่สิบปี หิ้งผีหมอนก็ยังคงตั้งอยู่อย่างนั้นในบ้านร้าง อาถรรพ์แห่งอำเภอบ่อพลอยและผีหมอน วิญญาณอาถรรพ์จากป่าดงพงไพร ก็จะยังคงเฝ้าวนเวียนอยู่ในจิตสำนึกของคนตระกูลนี้ต่อไปอีกนานเท่านาน โดยไม่มีวิธีแก้ไขใดๆทั้งสิ้น นอกจากยอมรับความจริงที่ว่า ต้องไหว้ดีพลีถูกเท่านั้น เพื่อให้เรื่องราวอาถรรพ์รุนแรงร้ายกาจไม่อาจกล้ำกลายมาสู่วงตระกูลได้ อย่างไรก็ตามแม้ปัจจุบันคนในตระกูลนี้จะยังคงไหว้พลีผีหมอนอยู่อย่างต่อเนื่อง แต่ก็ยังคงปรากฏเรื่องราวให้ชวนขนหัวลุกอยู่เสมอเช่นกัน บางครั้งบนบ้านร้างมักมีคนเห็นดวงไฟ บ้างก็เห็นชายชราที่ไม่ใช่ญาติพี่น้องของวงตระกูลออกมานั่งนอกชานเรือนดูดยาเส้นแดงวาบวาบ บ้างก็เห็นผู้หญิงชุดไทยห่มสบายเฉียงเดินไปมา คนที่เห็นเข้าใจว่าเป็นนางไม้ที่สถิตอยู่ในเสาตกน้ำมันนั้น เหตุการณ์ทั้งหมดจึงทำให้ชาวบ้านทุกคนที่อยู่ในบริเวณใกล้เคียง อกสั่นขวัญผวาไม่ได้ ในทุกๆครั้งเมื่อรัตติกาลคืบคลานผ่านมาเยือน